นี่ อันนี้ของฮารุอีกนะคะ ถนนคนเดิน
กวานพะเยา
กวานพะเยาค่ะ อันนี้ของฮารุเอาทุกอย่างนะคะ มีอะไรบ้างคะมีหมึก มีหอย มีกุ้ง ของฮารุชอบกรอบๆค่ะ ปกติฮารุไม่กินของทอดนะทุกคน แต่ว่าอันนี้น่ากินมาก
130
อุ้ยมีกระเด็นใส่เราด้วย นี่ร้านนี้เลยทุกคน ไป
30 บาท
จะบอกว่าขายดีมากเลยทุกคนค่ะ ทำไม่ทันแล้วค่ะทำไม่ทันแล้วค่ะ เอาให้ได้คลิปนึงนะทุกคนวันนี้ ดูการกลับของพี่เขา นี่ หิวมากเลยทุกคน นี่ร้อนๆ อันนี้หมึกล้วน อันนี้กุ้งล้วน กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ของเราใกล้จะสุกแล้ว
จ้า ได้ค่ะ
นี่มาแล้ว อีกหนึ่งถาดอีกหนึ่งถาดไอ้หนึ่งกระทะไม่ใช่หนึ่งถาด
รวม2 อย่าง 50รวม3 อย่าง 60ใช่ไหมคะ3 อย่างจ้าได้ค่ะ3 อย่างชุดหนึ่งนะคะ
นี่ของอันนี้ของฮารุ กรอบแล้วเอากรอบๆด้วย ควัน ตรึมตึม
พี่วนมาเอาไหมคะ อ๋อ อ๋อได้ได้ได้
อันนี้สุกแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือ เพียวๆไม่ได้ผสม ของฮารุทุกอย่างมาแล้ว ถนนคนเดินพะเยานะคะ วันแรกของฮารุนะคะ ก็เดินกินเลยก่อนเลยนะคะ ใส่ถั่วงอกแล้วกรอบๆของเรา ปกติฮารุไม่เคยไม่กินน้ำมันนะทุกคนรู้อยู่ว่าฮารุไม่กินน้ำมันอยู่แล้ว ไม่กินของทอด โอเคทุกคนไปกินด้วยกันค่ะหอยทอด ใครมาพะเยานะคะเดินถนนคนเดินนะคะ แนะนำหอยทอดร้านนี้นะคะ ตามป้ายที่ฮารุเขียนเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ